ทำความรู้จัก VTuber ถามมาตอบไป
เย
งั้นเริ่มเลยนะ
้
3 4 ชื่ออะไรคะ
คุโรอิโคโคะ
ชื่อเล่นล่ะ
คุโระ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เฮฮาเล่าเรื่องผี
วันเกิดล่ะ
31 มกรา
อายุล่ะ
17
เพศของคุณล่ะ
มะพร้าวงับ
สูงเท่าไหร่เหรอ อยู่ที่ไหนเหรอ
164 โคโคนัทแลนด์
จุดเด่นล่ะคะ
เป็นมะพร้าวละมั้ง
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ
Holy show you holy show
ไลฟ์ที่ไหนเหรอ
YouTube
ตอนทักทายพูดอะไร
ยาโล
ตอนจากลาล่ะคะ
บายบ
โอชิมาร์กล่ะ
ี โคโคนัท
#live ล่ะ
โคโคนัทไลฟ์
fan art ล่ะ
โอ้โคโค่ อาร์ต
fan name ล่ะคะ
โคโคนัทแฟน
สีที่ชอบล่ะคะ
สีดำเขียว
ของที่ชอบล่ะ
ช็อกโกแลต
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
พากย์เสียงกับเล่าเรื่อง
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
รักนะครับ เจ้าพวกเด็กดื้อ
ชอบทานอะไรเหรอคะ ชอบดื่มอะไรเหรอ
ช็อกโกแลตยากุซ่า
ชอบมังงะแนวไหน
ดาร์กแฟนตาซี
แนวอนิเมะล่ะ
อิเซไค
เกมสุดรัก
ดาร์กโซล
เพลงที่ชอบล่ะ
ไนท์
ไม่ชอบอะไรเหรอ
ตะขาบ
นับถือใครอยู่
พี่เจมส์สกิททีวี
ความฝันของเธอล่ะ
เดี่ยวไมโครโฟน
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ยังไงก็ขอโทษที่หายไปนานด้วยนะ ก็ตอนนี้จะกลับมาเริ่มทำแล้วนะ อย่าลืมติดตามด้วยนะ